นะครับ อันนี้ก็รอยประสบการณ์นะครับในการขับรถของผมนะครับ เกิดรอยถลอกนะครับ สีกับฟุตบาท เล็กๆน้อยๆเราจะไม่ทำการพ่นสีทั้งชิ้นนะครับ เราจะใช้สีกลบรอยนะครับ ก็มาหาเพจโค้ดสีกัน เพื่อทำการสั่งซื้อนะครับ จะได้ตรงกับ สีรถเดิมให้มากที่สุด ก็อยู่ทางด้านคน นั่งผู้โดยสารนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็เป็น โค้ดสีของ Honda civic fd นะครับพอได้โค้ดสีจากนั้นเรามาหาข้อมูลนะครับใน อินเทอร์เน็ตนะครับ โค้ดสีของเราให้ตรง โค้ดสีที่ตัวถังรถให้มากที่สุดนะครับ เพื่อ จะนำมากลบรอยสีรถเดิมให้ เนียนมากที่สุดนะครับ
พอพี่ พอแล้วแค่นี้ นะครับ ก็ได้มาแล้วครับ นะครับสีที่เราสั่งซื้อไปก็มาตรวจสอบนะครับ กับ เพจตัวถังรถนะครับ รหัส โค้ดสีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแต้มดูนะครับ ว่ามัน กลมกลืนกันหรือเปล่าครับ มาดูกันเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเอาจุดนี้ก่อนนะครับในรอยแตกนะครับ เดี๋ยวเรามาแต้มจุดนี้ก่อน ครับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับนี่ครับ cotton bud กระดาษทราย cotton bud 2 อันกระดาษทรายไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะครับเนี่ย แต่ผมจะเอาเบอร์พันมาขัดนะครับ ไปเดี๋ยวไปแต้มกัน ก็ใหญ่อยู่นะครับ ก่อนแต้มก็ทำความสะอาดหน่อยนะครับ เอา น้ำครับ หรือว่าชุบแอลกอฮอล์เช็ดก่อนนะครับคราบ สิ่งสกปรกนะครับ นี่ก็ น้ำยานะครับ เอา cotton bud นี่ครับ จุ่มเลยครับ ก็ไปแต้ม เอาให้แต้มนะ โอ้โห สีไม่เกินนะสีไม่เกิน สีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะผสมมา นี่ครับ นะครับโค้ดสีไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ออกเป็นสีบอลเลย รถผมสีเทาเนี่ย นะครับสีไม่ตรงเลยครับเนี่ย ด้วย โอ้โหนะครับ ผมจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับจะไม่แต้มเพิ่มนะครับ มาดูกันทำไมสีไม่ตรงนะครับ มาเช็คโค้ดสีกัน ว่ามันตรงไหม ตัวนี้นะครับ M 623นะครับ เนี่ย MH 623 M มาดูของผม เนี่ยดูก่อนนะครับ ของผม NH 630 M นะครับ สรุปว่าที่ผมซื้อมา ผิดนะครับสีมันก็เลยไม่เข้า ก็เลยเป็นสีอย่างที่เห็นออกจะนะครับเนี่ย ครับ กับตัวรถผม ออกจะ บอลเงินนะครับผมออกจากบอลเทา สรุปใช้ไม่ได้ เสียเงินฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่อย่าสั่งซื้อใหม่นะครับ ต้องขอโทษทีคลิปนี้นะครับไม่ประสบความสำเร็จ นะครับก่อนจะซื้อนะครับสีมาแต้มต้องดูโค้ดตรงนี้ให้ชัวร์นะครับ ผมกดรีบนะครับมันก็ไม่ทันดู นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ta aoi ด้วยนะครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าเรามาแต้มกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ